สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันกับการรีวิวฉากห้องนอนของเชลซีจากละครเรื่องฟันผุนะคะ ซึ่งในห้องนอนนี้ก็จะมีของจุกจิกเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ที่ปลายเตียงของเชลซีก่อนเลยนะคะสำหรับปลายเตียงของเชลซีก็เป็นการจัดวางงานกล่องของตุ๊กตานะคะ ไว้เต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงปลายเตียง ซึ่งอันนี้พี่ debbie ก็ เคยรีวิวไปแล้วบ้างนะคะสำหรับที่ตกแต่งอยู่ในฉากห้องนอนของ Apple นะคะ Apple ใน Ever After High นะคะละครเรื่องหนึ่งของเรานะคะ ซึ่งได้ฉายกันไปแล้วนะคะ ซึ่ง สำหรับตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกันใหม่นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นของพี่คนหนึ่งซึ่งเราได้ซื้อมานะคะ เป็นเซต ซึ่งมีหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะบลายเอ่ยตุ๊กตาลิกะจังเอยนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาบาร์บี้หรือว่าเคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องลิกะจังนะคะ เดี๋ยวให้ดูเร็ว ๆ ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราเคยรีวิวกันไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นทารีน่าทารันติโนนะคะ ซึ่งเป็น Gold Label แน่นอน Gold Label ก็แปลว่า งานนี้เป็นงาน Limited Edition นะคะของ Barbie นะคะ อันนี้ก็ เขาทำเลียนแบบนะคะของที่มีอยู่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ debbie เองก็ยังไม่เคยเห็นของจริง น่าจะหายากน่าดูเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้ นี่ข้างหลังเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ย งานเขาปริ้นออกมาค่อนข้างชัดนะคะ เป็นตัวอักษรเป็นตัวตัวเลยนะคะ แบบว่า HD สุดๆเลยนะคะ อันนี้คืออ่านได้จริงๆเลยนะคะ นี่ สวยหวานเชียว ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ของจริงจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่เนาะน่าจะแพงน่าดูเลย ส่วนอันนี้ลิกะจังคิตตี้นะคะ คล้ายอันแรกนะคะ แต่ว่าเป็น ชุดนี้เป็นชุดกิโมโนนะคะ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดไปเวทเดินเที่ยวนะคะ มีกระเป๋าบาร์บี้ด้วย ดูสิ อันนี้มีพัดบาร์บี้นะคะโหอันสองอันนี้ก็เป็น Limited Edition เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็น The Barbie Look อันนี้น่าจะเป็นบาร์บี้นางแบบนะคะ เป็น คอนเซปต์ poolside ไปเที่ยวแบบว่าทะเลสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็บาร์บี้นางแบบก็มักจะแพงอยู่แล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเคนนะคะ เป็น DG Dynamite Girls เอ๋ Girls เหรอคะ โอเค <laughs> Girls ก็ Girls ค่ะ อันนี้เป็นเคนนะคะ เขาเขียนว่า girl แหละ ซึ่งอาจจะเป็นชื่อรุ่นเขาเนาะ น่าจะเป็นบาร์บี้เคนนะคะ เป็นนายแบบแน่นอนนะคะ มาในหน้าตามาดเฉียวอย่างนี้นะคะ ก็แน่นอนที่สุดแพงน่าดูเลยค่ะ <laughs> อ๋อ เป็นชื่อรุ่นเขานี่เองนะคะ นี่มีรุ่นกล่องผู้หญิงอยู่นี่เอง DG Dynamite Girls เหมือนกันนะคะ เป็นนางแบบนะคะ ผิวสีนะคะ แล้วก็นี่ ชื่อรีสเหรอคะ อันเนี้ยมันมีเขียนไว้ พี่ debbie ไม่ค่อยได้สะสมรุ่นนางแบบหรอกเนาะ มันแพงน่ะ <laughs> ก็มาดูกันต่อนะคะกับรุ่นนี้ DG เหมือนเดิมนะคะ DG รุ่นนางแบบผมสีฟ้าด้วย หน้าตาเหมือนมิชเลย <laughs> ค่ะ เป็นนางแบบนะคะ อ่ะ หลังกล่องนี่ ต่อไปนะคะ ก็มีอีกงานกล่องนึง ซึ่งก็คือบลายนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่น่ารักไหมคะ บลายใส่ชุดเหมือนชุดเจ้าสาวเลย แต่ว่ามีแบบว่าดอกไม้สีส้มอยู่บนกระโปรงด้วยนะคะ น่ารักเชียว ผูกเปียสองข้างด้วยนะคะ นี่ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการรีวิวงานกล่องบาร์บี้แล้วก็ตุ๊กตาบลายเคนนะคะ แล้วก็ลิกะจังนะคะ ต่อไปเรามาดูกันที่อย่างอื่นๆที่อยู่ในห้องนอนนี้นะคะ เริ่มกันตรงไหนดี เอาเป็นว่าเอากระเป๋าใบนี้ก่อนเลยนะคะ กระเป๋าใบนี้พี่ debbie ซื้อมา ซื้อต่อมาเพราะว่ามันหน้าตาน่ารักหวานเข้ากับพวกอุปกรณ์ของใช้บาร์บี้นะคะ เป็น ยี่ห้อ TY ไม่ใช่ของ Mattel Barbie นะคะ มันเขียนว่า Made in China นะคะ ไม่เกี่ยวอะไรกับบาร์บี้เลย แต่สีสันมันสวยงามดีนะคะ เป็นสีพาสเทลด้วย พี่ debbie ก็เลยเอามาใส่ ขนมเป็นตอนที่แบบว่า เชลซีลากขนมถุงนะคะ ที่ขนมที่ซื้อมานะคะ ก็ใส่ไว้ในนี้ <laughs> ถุงหนักมากก็เลยต้องลากไถลไปตามพื้นเลย นี่ต่อไปก็เป็นอันนี้กระเป๋าเป้ ที่เชลซีเนี่ยสะพายไปเรียนนะคะอันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ มีช่องใส่ของซ้ายขวานะคะ แต่ว่าช่องตรงกลางนี่ไม่มีนะคะ มันผนึกก็เป็นรูปหน้ายิ้มนะคะ น่ารักเชียว เป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ ก็ไซส์พอดีบาร์บี้เองก็น่าจะสะพายได้นะคะ เพราะว่ามันใหญ่นิดนึง แต่ว่า ตัวเชลซีสะพายไว้ก็โอเคเนาะไม่ใหญ่เกินไปเท่าไหร่เนาะ ต่อไปมูมินนี้รีวิวให้ดูหลายครั้งเลยนะคะมีในฉากที่เป็น ตุ๊กตากอดนอนของทอมมี่ด้วยแล้วก็เป็นตุ๊กตาน่าจะอยู่ในห้องนอนของแอปเปิลด้วยนะคะแล้วก็ยังจะมาเข้าฉากนี้อีกด้วยโห ใช้ไปตั้งหลายครั้งนะคะก็เข้าน่ารักนี่นะ <laughs> น่ารักฮัลโหล เป็นพี่ๆน้องๆชอบผมไหมครับ <laughs> น่ารักเนอะต่อไปก็นี่เคยดูกันไปแล้วใช่ไหมคะอันนี้เป็นเก้าอี้สตรอเบอรี่นะคะน่ารักมากเลยไซส์พอดีมูมินนั่งเลย <laughs> ต่อไปนะคะเป็นงานกระดาษกล่องเป็นพวกไอติมขนมนะคะก็อันนี้เลยค่ะเป็นไอศกรีมบลูเบอรี่นะคะ เหมือนเป็นบลูเบอรี่ choc chip เลยอะ เนาะเนาะ นี่ ยี่ห้อนี้ไม่เคยเห็นที่เมืองไทยนะสงสัยต้องเป็นยี่ห้อที่ต่างประเทศแน่เลย ซื้อต่อมานะคะพี่ debbie ไม่ทำงานกล่องพวกนี้นะพี่ debbie ทำไม่ค่อยเก่งหรอกพี่ debbie อาศัยซื้อเขามาอีกทีดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าทำเองแล้วทำแล้วไม่แบบว่าไม่ถนัดเนี่ยมันก็จะใช้เวลาเยอะกว่าคนที่เขาทำเก่งๆเนาะ <laughs> แล้วก็เผลอๆพี่ debbie ทำออกมาไม่สวยเท่านี้ด้วยก็เลยซื้อเขามาอีกที ซูมให้ดูกันชัดๆแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ชัดแล้ว ไหนมาดูด้านหน้า นี่งานกล่องนี้ละเอียดนะคะก็คือมีทุกด้านนะคะเป็นลายแล้วก็พับมาอย่างสวยงามเลยนะคะมีหลายๆรสเลยอันนี้บลูเบอรี่ใช่ไหมคะอันนี้เป็น butter pecan นะคะก็คือว่า เป็นถั่วพีแคนนะคะแล้วก็เป็นรสเนยนี่ อยากกินเลยหิวขึ้นมาเลยทันทีเนี่ย <laughs> มาดูกันอันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตชิพล้วนๆเลย เนาะสวยงามมากๆเลย เฮ้ ต่อไปก็เป็น มิ้นท์ช็อกโกแลตชิพ เนาะสีเขียวมิ้นท์มาเชียว แล้วก็นี่แน่นอนคุ้นเคยกันสินะคะ <laughs> อันนี้คอนเนตโต้ค่ะหาได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> แล้วก็ร้านขายขนมทั่วไปนะคะพี่ debbie ชอบกินมากเลย ต่อไปนี่ ช็อกโกแลตชิพนะคะ กล่องช็อกโกแลตชิพพี่ debbie ชอบกิน ช็อกโกแลตชิพของอาฮอยอะค่ะยี่ห้ออาฮอยชิปอาฮอยนะคะอร่อยมากจริงๆนะ แล้วก็อันนี้นะคะ คุกกี้ของแมคโดนัลล์นะคะ เข้าฉากหลายรอบเลยหลายทีแล้วนะตัวนี้เนี่ย แล้วก็นี่โคลอน แน่เชื่อว่าน้องๆหลายคนต้องชอบกินแน่นอนเลย แต่ว่าพี่ debbie อ่ะชอบเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะแล้วมันก็จะอร่อยลองดูนะคะถ้าใครยังไม่เคยลองเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนที่จะเอามากินนะคะมันจะอร่อยกว่านะพี่ debbie เนี่ยไม่ชอบพวกแบบครีมแบบว่า creamy แบบว่าลื่นๆมันจะแยะๆอ่ะพี่ debbie ก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะออกมาแบบว่าพอกัดลงไปแล้วมันเหมือนไอติมแช่เย็นนิดนึงเนาะ อร่อยมากเลยคิดถึงแล้วเดี๋ยวแบบพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปหาซื้อดีกว่า <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะเป็นนักเก็ตนะคะ Chicken McBite นะคะของ แมคโดนัลด์อีกแล้ว นี่ เหมือนของจริงเลยเนาะ ต่อไปนะคะยังเหลือขนมอีก เชลซีนี่กินไปเยอะแยะจริงๆสมควรที่จะฟันผุจริงๆเลย <laughs> อันนี้เป็นเวียนเนต้าคืออะไรอ่ะพี่ไม่เคยเห็นอ่ะมันที่จริงดูไม่ค่อยออกนะว่าคืออะไรแต่ว่าตรงมุมนี้มันมียี่ห้อวอลส์แหละเป็นโลโก้เขา สงสัยจะต้องเป็นไอติมวอลแน่เลยนะคะอันนี้พี่ debbie ก็ดูไม่ค่อยออกว่าคืออะไรนะคะไม่ค่อยคุ้นตาเลยน้องๆดูกันออกไหมคะถ้าดูกันออกรบกวนบอกพี่ debbie หน่อยว่าอันนี้คืออะไรนะคะต่อไปก็เป็นนี่จานขนมเค้ก1ชิ้นนะคะแล้วก็มีสตรอเบอรี่แปะอยู่ตรงข้างบนด้วย ลูกสตรอเบอรี่น่ารักเชียว <laughs> ต่อไปนะคะก็มีอันนี้เป็นเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะเป็นชิ้นเค้กอะค่ะ แล้วก็มีวิปปิ้งครีมอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็น่าจะเป็น ราสเบอร์รี่หรือเปล่าคะหรือว่าไม่ก็สตรอเบอรี่เนี่ยแหละแปะอยู่3ชิ้นนะคะ แห่บนวิปปิ้งครีมนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะโหสีเหมือนขนมปังของจริงเลยเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะก็ มาดูกันที่แน่นอนที่สุดน้องๆคงอยากดูแล้วสิแน่นอนเลยตัวนี้เนี่ยเป็นสมุดระบายสีนะคะอันนี้พี่ debbie ก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะสำหรับเล่มนี้หูย รูปภาพข้างในเนี่ยมีทุกหน้าเลยนะคะเป็นพี่คนเดียวกันกับที่ทำงานชิ้นนี้นะคะแล้วก็เป็นพี่คนเดียวกับที่ทำงานกล่องขนมพวกนี้ด้วยนะคะเขาทำเซตนี้ออกมาด้วยนะคะเป็นคอลเลกชันสมุดระบายสีนะคะซึ่งสวยงามมากๆเลยงานพี่คนนี้นะคะได้มาทีไรนะคะไม่เคยผิดหวังเลยนะคะคือแบบว่าสวยงามปราณีตเรียบร้อยทุกชิ้นงานเลยนะคะ เนี่ยดูสิคะทุกๆหน้าเนี่ยมีภาพการ์ตูนให้ได้ระบายกันทุกหน้าเลยนะคะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแอบลงสีของจริงได้เลยนะเนี่ยภาพทุกภาพนี่แบบว่าชัด HD ทุกภาพเลยนะคะคือแบบว่า เส้นคมกริบมากๆเลยนะคะ ถ้าถ่ายภาพแล้วก็แบบไม่ได้เอาเปรียบเทียบขนาดไว้ข้างๆกับ ของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนี่พี่ debbie ดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นสมุดของจิ๋วเพราะว่ามันละเอียดมากจริงๆต่อไปอันนี้น้องๆบางคนต้องรู้จักแน่เลยก็คือลิกะจังค่ะตัวละครเดียวกับตุ๊กตานี้นะคะแน่เหมือนกันไหมคะนี่ไงคะลิกะจัง อันนี้เป็นการ์ตูนของญี่ปุ่นนะคะมีรูปวาดอยู่ทุกหน้าเช่นกันนะคะ โอ้มีน้องหมาด้วยน้องหมาของลิกะจัง ว้าวลิกะจังสีไวโอลินด้วย โอ้นี่ต้องเป็นเพื่อนๆของลิกะจังแน่เลย เฮ้ยสวยหวานมากๆเลยนะคะเนี่ย แน่ปกหลังก็มีสีนะคะหน้าปกก็สวยงามต่อไปนะคะสองอันนี้พี่ debbie ไม่รู้จักเลย คืออะไรนะ ก็ที่จริงตอนเด็กๆพี่ debbie ก็ไม่ค่อยดูการ์ตูนญี่ปุ่นเท่าไหร่นะคะ พี่ debbie ชอบการ์ตูนที่เป็นรูปวาดแบบว่าหน้าแบบอีกแบบหนึ่งอะแบบหน้าน่ารักน่ารักอันนี้มันแบบว่าหน้าสวยอะพี่ debbie ก็ไม่ค่อยติดการ์ตูนญี่ปุ่นนะพี่ debbie จะไปติดการ์ตูนที่หน้าตาน่ารักน่ารักแบบว่าสกูปี้ดูอะไรอย่างนี้มากกว่าหน้าตาสวยๆนี่ไม่ค่อยได้ดูเลย <laughs> การ์ตูนญี่ปุ่นเขาจะมีเอกลักษณ์ภาพวาดของเขานะคะหน้าแต่ละตัวมันจะดูคล้ายๆกันไปหมดถึงแม้ว่าจะสวยนะแต่ว่าไม่ใช่ taste ไม่ใช่แบบที่พี่ debbie ชอบอะตอนสมัยเด็กๆอะก็เลยไม่ค่อยได้ดูก็เลยไม่ค่อยรู้จักอะค่ะ โอ้คิคุอโนเนะมากเลย คาวาอี้สไตล์สุดๆเลยค่ะ <laughs> นี่ต้องเป็นพระเอกแน่นอนเราดูออกเนาะ นี่มามาดเข้มเชียว นี่ไงคะพระเอกกับนางเอกแน่เลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเดียวกันหรือเปล่านะคะเหตุผลที่พี่ debbie อ่ะไม่ค่อยดูการ์ตูนญี่ปุ่นส่วนหนึ่งนะคะเป็นเพราะว่าหน้าเขาคล้ายกันเกือบทุกๆตัวเลยค่ะซึ่งพี่ debbie เนี่ยอุ้ยหล่น <laughs> ซึ่งพี่ debbie เนี่ยมีความจำสั้นค่ะแบบว่าเห็นหน้าเหมือนกันไปหมดแล้วก็งงนะคะดูการ์ตูนไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลยนิยมดูการ์ตูนที่มันแบบว่าหน้าตาต่างๆกันแบบว่าดูแบ่งออกชัดเจนนะคะก็จะเป็นการ์ตูนแบบฝรั่งมากกว่าเนาะ โอ้ กิโมโนสวยอ่ะ กระดาษเขาดีมากเลยนะคะ เป็นกระดาษหนาๆเลย พี่ debbie นึกว่ามีสองหน้าติดกัน ที่จริงมันแบบว่าแผ่นเดียวหนาๆเลยนะคะ งานละเอียดมากมากๆเลย พี่ debbie ทำเองไม่ได้หรอก โหนี่คือแบบว่าอยากจะลงสีจริงๆเลยนะคะเนี่ย ภาพวาดสวยงามมาก และเล่มสุดท้ายนี้แน่นอนที่สุดค่ะ น้องๆทุกคนต้องรู้จักแม้กระทั่งพี่ debbie ซึ่งไม่ค่อยดูการ์ตูนญี่ปุ่น เรื่องนี้เนี่ยเว้นไว้เลยนะคะ พี่ debbie ต้องแบบว่าชอบดูมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบบคือทรงผมเขามีเอกลักษณ์แต่ละตัวนะคะ ก็คือแบบเซเลอร์มูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบแต่ละตัวเนี่ย คือแบบว่าแยกกันออกชัดเจนเลยอะค่ะ ว่าวีนัสตัวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เนปจูนตัวไหนนะคะ ซึ่งแบบ ดูแล้วไม่ค่อยสับสนนะคะ เพราะว่าทรงผมเขามีเอกลักษณ์สุดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการ์ตูนที่ยกเว้นนะคะ ที่พี่ debbie ต้องติดตามเลยนะคะ สมัยก่อนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้พี่ debbie ก็ลืม ก็บอกแล้วไงคะว่าพี่ debbie ความจำสั้น <laughs> จำไม่ได้เท่าไหร่หรอกว่าตัวไหนเป็นตัวไหน แต่สมัยนู้นติดงอมแงมมากๆเลยนะคะ นี่ โอ้สวยเลยค่ะ รวมพลังสาวเซเลอร์มูนนะคะ แน่ พี่คนคนเดียวกันค่ะ ผลงานเขาเองนะคะ ผลงานของพี่คนเมื่อกี้ที่ทำนะคะ ก็จะมีสมุดอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่มากับดินสอ ซึ่งเรารีวิวไว้ในฉากที่แล้วนะคะ นี่ มากันเป็นเซตนะคะอันนี้กระดาษรีไซเคิลนะคะ เอามารองวางไว้เฉยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสมุดเขาจะกลืนไปกับฉากข้างหลัง ส่วน2อันนี้นะคะ ก็เป็นสมุด Nursery Tale นะคะ ก็เป็นเรื่องนิยายนะคะ เล่านะคะ นี่พี่ debbie ซื้อมามือสอง ไม่แน่ใจว่าเป็นงานของอะไรนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นตัว เหมือนแรคคูนหรือว่ากระรอกอะไรสักอย่างนะคะ อยู่ข้างหน้า มีแบบเป็นคล้ายๆหนูน้อยหมวกแดงนะคะ ก็ใส่ฮู้ดนะคะ เสื้อคลุมสีแดงด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็น สมุดเกี่ยวกับดอกไม้นะคะ นี่ Seasons Flowers นะคะ ดอกไม้ตามฤดูต่างๆนะคะ อันนี้เปิดไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นแบบ หนังสือแบบแข็งๆนะคะ เฮ้ มาดูกันที่โต๊ะอันนี้ค่ะ น่าจะมาจากซิลแวเนียนนะ ที่ debbie ซื้อต่อเขามาอีกทีนะคะ ไม่รู้ว่ามาจากเซตไหน แต่ว่าเขาน่ารักดี เหมาะจะเป็นโต๊ะข้างเตียงนะคะ ก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นงานของ Polly Pocket น้องๆรู้จักกันไหมเอ่ย เป็นตุ๊กตาตัวจิ๋วๆอะคล้ายๆกับเมกะบล็อกของบาร์บี้นะคะ แต่ว่าเป็นยี่ห้อ Polly Pocket นะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นรถของ Polly Pocket ซึ่งพี่ debbie ซื้อมาจากร้านขายของมือสองนะคะ ก็น่ารักมากทีเดียวเลยนะคะ ก็สีสันสวยงาม มี safety belt มาให้ด้วยนะคะ น่ารักเชียว เป็นรถยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มีตราเป็นดอกไม้นะคะ นี่สำหรับตัวนี้น้องๆรู้จักกันไหมเอ่ย คิดว่าน้องๆหลายคนก็คงต้องมีกันแหละ เพราะว่าตอนนี้เขาฮิตกันมากๆเลยนะคะ ที่จะใช้ห้อยกระเป๋านะคะ ห้อยนู่นห้อยนี่ของเรานะคะ เพราะว่าพี่ debbie เดินไปไหนหันซ้ายหันขวานะคะ ที่ห้างไหนๆก็มีนะคะ ขายอยู่ตาม gift shop อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่ debbie ก็ได้มาครอบครอง เพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบสีชมพูมากๆเลยนะคะสำหรับกระต่ายแบบนี้เนี่ยก็มีหลากหลายสีสันมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าชอบแล้วรักมากๆเลยค่ะ ดูสิเขาหน้าแบ๊วแล้วก็ขนปุกปุยจนปิดตาจนมองไม่เห็นเลยนะคะ นี่ ต้องแหวกขนปุกปุยเพื่อดูตานะคะ แบ๊วสุดๆเลยค่ะ สีชมพูเข้ากับห้องนอนเชลซี พี่ debbie ก็เลยแอบจิกมาจากกระเป๋าตัวเองมาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อประกอบในฉากนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นนิยายนะคะ กระต่ายกับเต่านะคะทำมาอย่างเรียบร้อยปราณีตมากๆเลยนะคะ คือข้างในเนี่ยก็จะเป็นหน้าเป็นหน้าเลยนะคะ สามารถอ่านออกเลยนะคะ เพราะว่าตัวอักษรค่อนข้างชัดนะคะ ก็อ่านได้ตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลยนะคะ เรื่องกระต่ายกับเต่านะคะ <laughs> เป็นงานที่ละเอียดจริงๆนะคะ ทุกๆหน้านี่ไม่มีพับเบี้ยวอะไรเลยนะ แน่สุดท้ายกระต่ายก็แพ้ เต่าก็ชนะนะคะ ฮี เป็นนิทานอีสปนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นกล่องกระดาษทิชชู่ ลายคิตตี้นะคะ มีทิชชู่จริงๆด้วยนะ ตรงนี้ น่ารักมากๆจริงๆ อันนี้ อุ้ย <laughs> เบี้ยวนิดนึง อันนี้เนี่ยเป็นบ้านของหมาน้อยชิวาวานะคะ เฮ้ น่ารักมาก มีขอนไม้อยู่ตรงนี้ อันนี้ได้มาจากร้านขายของมือสองนะคะ มันกองกองไว้อยู่ ก็หยิบมานะคะ น่ารักจริงๆ น่ารักสุดๆเลย สองอันนี้ ลืมเอามารีวิวตะกี้นี้นะคะ รวมกับกล่องอื่นๆ อันนี้เนี่ยเป็นกล่องบาร์บี้นะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้หาไม่ยากค่ะ ยังอยู่ที่ห้างนะคะ ของจริงๆของเขานะคะ ไซส์จริงของเขาเนี่ย เป็นคอลเลกชัน It's a Girl นะคะ ก็จะเป็นบาร์บี้แต่งชุดหวานๆ แล้วก็อุ้มตุ๊กตาหมีมาด้วยนะคะ นี่ มีอีกกล่องนะคะ เป็นเคน นี่ ตัวนี้ก็ พี่ debbie มีนะ รุ่นนี้เนี่ย แต่เขาไม่ได้มาในกล่องลวดลายนี้นะคะ รู้สึกว่าจะรีวิวกันไปแล้วนะสำหรับเคนรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอามาแสดงในละครหลายๆเรื่องแล้วด้วย แล้วก็อันนี้อ๋ออยู่พี่ debbie เอาไปไว้ในห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ ก็เอากลับมาใส่ในห้องนอนด้วยนะคะ ก็อยู่ทั้งสองห้องเลย อันนี้รีวิวไปแล้วคลิปที่แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ เป็นนาฬิกานะคะ ได้มาเป็นงานคล้ายๆงานรีเมนต์อะงานรีเมนต์แบบงานของจิ๋วเนี่ยนะคะ อันนี้ทำมาจากเหล็กนะคะ ค่อนข้างหนักนะคะ ข้างหลังมีปุ่มๆด้วยนะคะ นี่ น่ารัก แล้วก็อันนี้เนี่ยได้มาต่อจากคนอื่นนะคะ เป็นงานมือสอง อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นงานของอะไร เอ๊ะ ไม่ใช่ของ Mattel นะคะ แต่ที่ชอบที่สุดคือมันมีเสียงค่ะ นี่มีช่องให้ใส่ถ่านนะคะ เหมือนแบบเป็นชั้นวางของในร้านขายของนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีเสียงแบบว่าแคชเชียร์นะคะ เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ เหมือนเช็คบิลอะไรอย่างเงี้ยแคชเชียร์คิด เงินแล้วก็มีแบบว่า บิลออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย เสียงเหมือนแคชเชียร์มากเลยนะคะ นี่สวยนะคะ งานนี้ก็มีลวดลายเป็นสีเขียวมิ้นท์หน่อยนะคะ แล้วก็มีลวดลายตรงนี้เหมือนผีเสื้อหรือดอกไม้ ดอกไม้เหมือน ดอกกล้วยไม้เลยเนาะ นี่มีรอยเปื้อนเพราะว่าเป็นของมือสอง นี่เขาสามารถกดปุ่ม on ได้แล้วก็ off ได้ด้วยนะคะ off เวลากดปุ่มก็จะไม่มีเสียงนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นเตียง เตียงก็ไม่มีอะไรมาก เห็นในหลายๆคลิปที่รีวิวห้องนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ มันก็จะเป็นแบบว่าเตียงบาร์บี้ธรรมดาแล้วเราก็หาผ้ามานะคะ ม้วนเพื่อที่จะได้ให้เขามีแบบว่าลวดลายบนเตียงนอนเป็นผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหมอนที่พี่ debbie ซื้อมา ก็ไม่ใช่ของ Mattel นะคะ เป็นของลิเลียนเวอร์นอน เป็นของอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ เป็นแบบ ลายสีขาวแล้วก็มีลายจุดสีส้มนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผ้าหาซื้อได้ตามร้านผ้านะคะ เป็นลายน่ารักนะคะที่ debbie ชอบมากเลย เป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ แล้วก็มี เล่น รถลากนะคะในสวน แล้วก็มีเด็กผู้หญิง2คนด้วย มีน้องหมาด้วยนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย อันนี้เตียงธรรมดานะคะของบาร์บี้ นี่มันจะแข็งๆก็เลยไม่ค่อยชอบก็เลยหาอะไรมาพันๆเพื่อให้ดูเป็นเตียงนุ่มๆเหมือนกันเหมือนของคนจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าที่รีวิวในห้องนั่งเล่นไปแล้ว เป็นผ้าธรรมดาค่ะ เป็นลวดลายกระต่ายแมว แล้วก็หมู แล้วก็บ้านเมืองนะคะ ของกระต่ายแมวหมู แล้วก็มีบอลลูน อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านผ้านะคะ เย้ จบลงแล้วนะคะกับการรีวิวห้องนอนของเชลซีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ หวังว่าน้องๆจะชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะว่าชอบห้องนี้ยังไงอะไรยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย